มันจะรสชาติอร่อยเหมือนชาเขียวที่เราชอบหรือเปล่าไปดูกัน 안녕하세요ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนนะคะ เย้ วันนี้นะคะเป็นวันลอยกระทงนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะไปเที่ยวลอยกระทงกันนะคะ แต่ไปในครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปกับแม่อ้าวไม่ได้ไปกับแม่แล้วไปกับใครอ้าวหรือว่าไปกับสองคนนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะทุกคนเราก็เลยจะไปเที่ยวกับน้องกันนะคะ ทุกคนเราก็จะไปกันแต่ว่าโดยไม่มีแม่นะคะ ทุกคนเรามาดูกันว่าระหว่างเราไปเที่ยวลอยกระทงแบบไม่มีแม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาไปงานทำอะไรก็จะทำกับแม่ก็ไปกับแม่ใช่ไหมล่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ตอนนี้เรารอนานมากแต่เขาก็ยังไม่มารับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมารับเมื่อไหร่รู้แต่ว่าตอนนี้เราจุดเทียนอะไรเสร็จแล้วสวยมากทุกคน ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าเอ้ยทำไมจุดไฟน้อยจัง ก็เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านนะคะ เรากลัวว่าถ้าจุดเยอะมากเกินไปก็อาจจะทำให้แบบไฟไหม้บ้านได้อะไรแบบนี้เราก็เลยแบบต้องจุดนิดหน่อยก็พอเพื่อความสวยงามของบ้านเรา ประมาณนึงก็พอนะคะ เพราะว่าเราเน้นเที่ยวก็บอกอยู่นะคะ เดี๋ยวไฟไหม้บ้านค่ะ ไม่มีใครอยู่บ้าน มีแต่หมา เป็นอะไรก่อนเนี่ย โอ้ดังมากทุกคน ดอกเล็กนิดเดียวแต่เนี่ยดูดิ ปังปัง กลัวไหมเอ่ย กลัวไหม ตอนนี้เราก็มายืนรอหน้าบ้านนะคะทุกคน ลุงเขามาจุดทำไมตรงนี้ แค่นี้ ฟังไปเลยสิคะ ปิดหูไว้รอเลยค่ะ อายะ ได้ยินเสียงแมวแล้วคิดถึงจอมปู มันจะแตกเมื่อไหร่วะ ตอนนี้ลุงเขาก็กำลังจุดไฟนะคะ แล้วก็รอเขาแตกแต่มันไม่แตก อ่ะไม่แตก จุดแล้วจุดแล้ว จุดแล้วจุดแล้ว จุดแล้ว ดังมาก ห มันไม่ไหม้บ้านเลยเหรอน่ะ โอ้
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้เรื่องมาดิสอง
ให้ผู้ชายมากกันนะ
Few moments later.
มาแล้ว เปิดหน่อยจ้า รอตั้งนานทุกคน
กำลังดูสตอรี่
ทุกคน มาแล้ว มืดมาก สวัสดีค่ะทุกคนนี่
เฮ้ยนางมาเต๋อมากเลย
น้องฝนนะคะ รอนานมาก
สวัสดีค่ะ ใช่นี่มาสาย
แต่งตรงยังไม่เสร็จเลย
พูดตอนนี้แต่ง
ดังมากทุกคน ดังมาก
อ๋อขอบคุณครับ
มืดมากอ้าวเซอร์โอเคยังเลย ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
เราแบบ
ดังมาก ไปไปไปจับช่วย ระวังกันด้วยนะคะ ไอ้ใจหายคนเยอะมาก ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปข้างหน้า เดินเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ไปหาวิวสวยๆไปหาอะไรกินกันนะ
ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ ชื่อประทัด
ใช่ พาร์ทคนเยอะมากทุกคน
อุ้ย
ขอมายืนเรียงอะไรกันอ่ะ
นี่ไงซื้อไฟแช็ก
ขอยืนต่อแถวอะไรกันอ่ะเป็นลอยกระทง
ขออาจจะยืนต่อ
ตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังเดินถามว่าเดินไปไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าเดิน
โห
เดินไปอย่าง
คนเต็มเลย
จ้าม่วงเบาจ้าม่วงเปรี้ยว
มีของกินเยอะแยะเลยแต่ว่า ไม่ค่อยที่จะหิวเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ก็เดินดูต่อไป
เรายังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
<laughs> เรากินข้าวแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เดินดูต่อไปว่ามีอะไรให้กินบ้าง
เห็นนู่นเห็นนั่นแล้วก็เลยอยากกิน
มาแวะซื้ออะไรกินนะคะ เราอยู่ตรงทางที่จะลงไป ซึ่ง ดูทาง คนเยอะกว่าเมื่อก่อน
แล้วค่ะมันโทรมา
ละ ค่อยๆลงนะค่อยๆลง คนเยอะมาก
จะหลงก็ตอนนี้แหละ
เยอะมากเลยทุกคนเสียวเยอะไปเลย นี่ เราเปลี่ยนใจมาลงตรงนี้เอานะคะ โอ้โห ขอบมากเลย ลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
อันนี้เราก็ลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินต่อว่ามีอะไรให้ซื้อกินบ้างนะคะทุกคน เสียงดังมาก ปุ้มป้ามปุ้มป้ามมากทุกคน ตอนนี้เราก็ซื้อไดฟูกุเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน น่ากินมาก เดี๋ยวเราไปกินบนรถกันนะคะ
ขอใจไม่ได้เชื่อคนละ2 อันค่ะ
คนไดฟูกุน่ากินมาก เรามากินช็อกโกแลตกันเลยฮะ ดูอ่ะ อร่อย อร่อยมาก นี่ทุกคนมืดหน่อยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปรับแสง ดื้อดื้อดื้อมันจะมีเป็นถุงเป็นถุงมาให้นะคะอ่ะ
มีกระเทียม
อันนี้ถุงของแจ้งมันมีอีกนะคะ ทุกคนได้เยอะมากทุกคนเห็นไหมมืดหน่อยนะ ขอโทษด้วยเราก็มาฉีก นี่ไงทุกคนนี่จะเป็นก้อนกระเทียมอย่างนี้ ทุกคนจะได้ยินเสียงไหม นี่เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวจะปาให้ดูนะอ่ะน้องลองปาดูปา สุดยอดไปเลย มันแตกแล้วแตกแล้ว
ไหนยังไป
ไหนดูนะ โอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคนเราเป็นคนหนึ่งนะที่แบบชอบเอามาไว้อย่างนี้นะทุกคนแล้วก็เหยียบ เฮ้ยมันต้องมีบางคนดิที่ชอบเล่นอย่างเราอ่ะ แตกหมดยังเนี่ย นี่ โอ้โห อะไร มันไม่อันตรายนะทุกคนข้อดีมัน ชอบเล่นตั้งแต่เด็กอันนี้ ไฟระเบิดปุ้มป้ามปุ้มป้ามมีอีกนะทุกคนนี่มีในกล่องอีกเลยมาทุกคน ปานั่นไปยืนตรงนั้นก็ปาเลย อันนี้เราเปลี่ยนเป็นใส่รองเท้าแตะเอานะคะทุกคน อ่ะ นี่มันต้องอู้วางแค่นี้ก็แตกนะ เราก็ได้แค่นี้เอาแบบว่าเวลาไปโกรธใครมาทุกคน ถุงสุดท้าย เดี๋ยวไปกินอ่ะเดี๋ยวไปกินขนมอะไรต่อนะทุกคนอ่ะอ้าว อ่ะ ลองปลาทั้งหมดพร้อมๆกันเดี๋ยวเราจะลองปลาทั้งหมดพร้อมกันเดี๋ยวอันนี้ปลาทีละอันก็ได้ โอ้โห แรงมาก ไฟแช็กก็หาไม่เจอทุกคนตอนนั้นใช้แล้วก็ไปไว้ไหนก็ไม่รู้นะแล้วคนที่เวลาใช้ของอะไรที่ไม่ชอบไปเป็นที่เป็นทางก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ติดสิติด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  โอ้
ไฟร้อนมากเลยนะคะทุกคนไฟร้อนมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไฟไหม้นะคะ
เอ้าทำไมไม่ติดเลยทุกคน
ไหนคะ เราจะ
ตอนนี้นะคะทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าอ้าวแล้วไม่เล่นดอกไม้ไฟแล้วเหรอก็คือเราจะรอแม่มาก่อนนะคะเพราะก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ด้วยความที่เราว่า เราเป็นคนที่ไม่อยากจะเสี่ยงอะไรที่เกี่ยวกับไฟนะคะ ทุกคนแต่เราเป็นคนชอบเล่นไฟนะจริงๆเราก็เลยจะมากินไดฟุกุกันต่อนะคะทุกคน แล้ว เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ แต่ก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นนี่ยังกินไม่หมดเลย รีบกัดซะแล้ว เรารู้สึกว่าไดฟุกุอะ ปกติมันต้องมีสตรอเบอรี่ไม่ใช่หรอ ทำไมในโฆษณาเราเห็นมันมีแบบสตรอเบอรี่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าเราต้องเลือกเป็นรสสตรอเบอรี่เท่านั้น อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
เราเธอเรียนก่อนนะ
ดูดีนะทุกคนรสทุเรียน
ครับ
เรากินดูดิเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นรสทุเรียนนะ
หอมกลิ่นทุเรียน
ทุเรียนมาก
หอมกลิ่นทุเรียน
ส่วนตัวเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นทุเรียนนะแต่ก็คือเต็ม100เราชอบกลิ่นเราชอบกลิ่นของทุเรียน50แต่การกินเนี่ยไม่ชอบนะแล้วไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินทุเรียน เอามากินอ่ะ ทุเรียนเน้นๆ
แซ่บสมัย ล่อ
คือมันทุเรียนมากเหมือนกินเนื้อทุเรียนเข้าไปเลย
ชอบหยุบหนับด้วย นะครับ
ทุเรียนหรือขนม ไม่ดูทุเรียนนะ
เมื่อกี้เห็นป้ายเป็นรูปทุเรียน
เรากินดูนะ มันจะรสชาติอร่อยเหมือนชาเขียวที่เราชอบหรือเปล่าไปดูกัน ปากเป็นแป้งหมดเลย เหมือนใบเตยเลยทุกคน มันเหมือนไม่ใช่ชาเขียวอะมันเหมือนใบเตย แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อผิดนะทุกคนคือตรงป้าย มันบอกว่าชาเขียว แล้วแบบมันไม่เหมือนชาเขียวมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ ทำไมเห็นที่เขาวางโฆษณาเอาให้ดูมันมีสตรอเบอรี่ด้วย ถ้าหนูซื้อมันไม่มีสตรอเบอรี่เลยอันนี้ก็งงนะทุกคน อร่อย มาทุกคน มากินใส่ไหมกัน กินแบบไม่ห่วงความสวย ก็พอดีสวยอยู่แล้วก็เลยไม่ห่วงความสวยอะนะ <laughs> เต็มปาก สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าอยู่ดีๆมาโผล่ตอนเช้าได้ยังไงนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่าก็คือเราแม่มาแล้วแม่เรามาใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราลืมไปได้ไงว่าเราจะต้องจุดเล่น ไฟเย็นนะคะทุกคนเราก็เลย นอนไปแล้วนะคะ แล้วก็เราลืมไปสนิทเลยนะคะ แล้วก็พอตื่นมาตอนเช้า แล้วก็แบบเข้ามาดูรูปตัวเองแล้วคราวนี้ก็เห็นคลิปนะคะ ทุกคนก็เลยแบบมาเช็คขอแล้วมาเช็ครูปในกล้องไงหลังจากนั้นแล้วก็แบบ เฮ้ยคลิปฉันยังไม่เสร็จเลย ก็เลยรีบมาถ่ายชี้แจงนะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้เล่นดอกไม้ไฟไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าปกติก็ เล่นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเล่นจนเบื่อแล้วนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่ก็คือหน้าสดนะ หน้าสดส่วนปากนี้น่าจะมีลิปที่หลงเหลืออยู่เมื่อวานนะคะ ทุกคนโอเคค่ะบ๊ายบาย